ลั่นทุ่งนะครับ เพิ่งได้รับของมา ลองทดสอบการใช้งาน นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ใช้แค่8 จึ๊ก ดูบรรยากาศรอบๆนกมันชอบมาเกาะบนหลังคา บิด เขย่า เดินมายิงทางนี้ครับนกมันชอบเกาะบนหลังคา นะครับ ยิง สุดยอด พอ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนเพจลั่นทุ่งนะครับวันนี้ผมได้สั่งซื้อบั้งพลุนะครับบั้งพลุสำหรับไล่สัตว์ไล่นก นะครับได้สั่งมาใช้วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับทดสอบให้ดูจะมารีวิวให้ดูว่าการใช้ท่อพลุระบบ แอลกอฮอล์ฉีดนะครับซึ่งขนาด2นิ้วนะครับยาวประมาณ80เซน70เซน80เซน นะครับวันนี้จะได้ทำการรีวิววิธีการใช้นะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเพราะว่า ทาง ผู้จัดทำก็ทำมาแบบพิเศษเลยนะครับ แค่ใช้แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ทั่วไป นะครับนี่ทั่วไป จะฉีดนะครับวันนี้ผมจะพารีวิวนะจะทำให้ดู ฉีด 5-7 ครั้งนะครับ 5-7 ครั้งแล้วก็เขย่านะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ แล้วก็เรียบทำการปิดฝานะครับ ทำการปิดฝากระทู้หลังเป็นระบบเหมือนไฟแช็กนะครับเหมือนบังแก๊สนะครับแล้วก็ทำการเขย่า มันเป็นละออง นะครับให้แอลกอฮอล์ที่เราฉีดเข้าไป ให้เป็นละออง ถ้าไม่เขย่ามันจะชื้นเกิดความชื้นในภายในและจะปะทุมันติดนะครับ วันนี้จะพารีวิวให้ดูแล้วจะยิงให้ดูนะครับก็วิธีนะครับก็กดด้านหลัง ระบบไฟจะปะทุด้านในนะครับ จะรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ7ครั้งนะครับ5 ถึง 7 ครั้ง7โดยประมาณเสียงจะดังพอประมาณนะครับคือใช้สำหรับ การเกษตรทั่วไปนะครับไม่ได้ใช้ด้วยความสนุกสนานนะครับรีวิวให้ดูแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
สั่งที่ไล่นก ของ เพจลั่นทุ่งมานะครับ อันนี้กระบอกขนาด 2.5 นิ้ว ฉีดน้ำยาแอลกอฮอล์ประมาณ 15-18 ครั้ง ปิดฝานะครับแล้วก็เขย่า ต้องการยิงเมื่อไหร่ก็ ใส่ไปเลยนะครับ ของเขาดีจริงๆ ไล่นกได้ดีด้วยครับ เดี๋ยวมาลองกันอีกครั้งนะครับ